กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
ช่วงประชันเสียงดีมาถึงแล้วนะครับเราจะมาคุยกับตัวแทนของจังหวัดชุมพรกันก่อนนะครับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังใหม่ครับคุณพรศักดิ์พิมานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชุมพรถ้าได้เงินล้านจะไปสร้างประปาครับเพื่อให้ชาวบ้านได้ใช้น้ำสะอาดนะครับ
ครับ จะได้มีระบบประปาใช้กันให้ถูกสุขลักษณะนะครับ
ครับขอบคุณ
มาทางฝั่งของจังหวัดเลยนะครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงคานคุณจักรพันธ์สายจันทร์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นภาษาเชียงคานนะครับเนาะ
ได้ครับ
ถ้าได้เงินล้านตรงนี้นะครับ เมืองของเฮาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยว
ครับ
ส่วนหนึ่งนะครับที่เกิดจากการท่องเที่ยวนะครับ ก็คือในเรื่องของปัญหาขยะ
อ๋อ
นะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ
ระบบคัดแยกกำจัดขยะ
แม่นครับ
เอาละครับดีทั้งสองจังหวัดเลยแต่จะได้ไม่ได้อยู่ที่สองคนนี้ตอนนี้นะครับถั่วคั่วเอาเพลงอะไรมาคะ
นำเพลงของคุณจันจวงดวงจันทร์มาค่ะเพลงแต่งงานกันเถอะ
จันจวง มาชวนว่าแต่งงานกันเถอะนะคะอ้าวทางฝั่งนี้
ใช้เพลงของพี่ปุ๊อัญชลีค่ะ เพลงหนึ่งเดียวคนนี้ค่ะ
หนึ่งเดียวคนนี้ครับตุนไปเตรียมตัวค่ะตอนนี้น้องก็จะมาชวนนะครับว่าแต่งงานกันเถอะถั่วคั่วจากจังหวัดชุมพร
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องตอบ ว่ารักว่าชอบเธอมากล้ำนี่ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ จ้องตาและทราบความใน จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้วยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผ ยหน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เชย ทำตีลูกเสือเสมอยังเคยพี่โท น่ารำคาญจะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้านจนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ตะโกนก้องร้องขานจนลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ จากบทเพลงหนึ่งเดียวคนนี้ คิดว่ามีสักคนเข้าใจ ไม่คำนึงว่าเขาเป็นใคร ไม่สนใจว่ามาจากไหน ไม่สนใจใครก็ได้สำหรับตัวฉัน ถ้าเขานั้นชอบฉันจริงใจ พร้อมจะให้ฉันพร้อมจะให้ ดวงใจดวงนี้ให้เขาไปเลย ดวงใจดวงนี้ช้ำมาครั้งหนึ่ง ความเจ็บยังตรึงเหลือที่จะเอ่ย ถ้าใครเคยช้ำจำทำได้เคยจงมาลงเอยด้วยฉันดีกว่า ซ่อมดวงใจที่แตกเป็นสอง ทุกห้องต่อด้วยเหล็กกล้า คิดเสียว่ายังมีวันหน้า ยอมนิทราหลับตาได้ลง จากบทเพลง หนึ่งเดียว คน นี้
โอ้ โห
น้องตุลเสียงสะใจมากเวลาร้องเพลงร็อกมันกระแทกมันหนักแน่นมากๆแล้วสิ่งที่พี่ชอบในตัวน้องตุลคือการ improvise ในการร้องไม่ได้รู้สึกว่านี่ถอดแบบมาจากพี่ปุ๊เหมือนเป็นเพลงของตุลทำได้ดีชอบในเรื่องของการดีไซน์ถั่วคั่วเป็นเด็กที่มีเสียงที่ดีก้องกังวานนะคะหนูทำได้ดีระดับหนึ่งเล่นได้อีกแล้วมันจะแบบเต็มไปด้วยความน่ารักนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ถั่วคั่วร้องเต็มเสียงมากนะครับเป็นรองพี่ตุลตรงที่พี่ตุลเขากึ่งอาชีพแล้ว
ฮะ
ประสบการณ์จะเป็นรอง
อ๋อประสบการณ์
นะครับแต่ว่าเป็นอนาคตที่เหมือนเพชรที่เจียระไนไม่ต้องเยอะ ก็เป็นเพชรเม็ดงามได้
อ๋อ ครับ
นะครับส่วนตุลนั้น แม่ชื่นชมนะครับเป็นร็อกที่มีอนาคตเลยนะครับแล้วก็พลังเสียงนั้นดีจริงๆ
อืม
พูดถึงน้องถั่วจ้ามก่อนละกันนะคะ
คั่ว
ถั่วคั่วนะคะถั่วคั่วเนี่ยเป็นคนที่น่ารักแล้วก็มีเสน่ห์เวลาอยู่บนเวทีนะคะแต่วันนี้เนี่ยท้ายคำแต่ละอันที่หนูร้องไปอย่างเงี้ย ใช่ไหมเนี่ยให้เธอตอบรับฉันมาไอ้เวลาที่หนูจะแบบว่าจะโหนจะให้มันเหนือเนี่ยมันเพี้ยนนะคะแต่ละอันแต่ละอันแต่อันอะไรเงี้ยนะคะท้ายคำมันจะเพี้ยนแต่น้องนั้นพี่ตั๊กชอบถั่วคั่วหมดเลยส่วนตุลร้องดีค่ะ
อืม อืม อ้าว โอเคคุณไก่
ของน้องถั่วคั่วนะฮะชมเชยเลยว่าหน้าตาหนูขนาดนี้นะครับการแสดงของหนูขนาดนี้เนี่ยนะไม่ต้องชวนคนแต่งงานพี่พร้อมจะไปแต่งด้วยเลยจ้า อยากจะแห่ขันหมากไปขอเลยนะฮะ
อ่า
ส่วนตุลร้องดีมากพลังเสียงก็ใส่สุดพลังตอนที่เล่นแบบ dynamic เบาๆมันก็มีด้วยมันเลยได้ทั้งอารมณ์นะฮะของการสื่อสารฟังแล้วไม่อึดอัดฟังแล้วไม่น่ารำคาญขอปรบมือให้ตุลดังๆนะคะลูก ฝากไว้แล้วกันนะฮะเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเขาบอกว่าคนสำเร็จ สำเร็จท่ามกลางความไม่พร้อมแต่คนไม่สำเร็จมักจะรอให้พร้อมก่อนเสมอเข้าใจไหมจ๊ะไม่มีภาษาจีนจ้ะมันยากเกินไปจ้ะ
น้องถั่วคั่วเนี่ยข้อดีของน้องก็คือว่าเสียงดีนะครับแต่ว่าความหนาของเสียงยังน้อยไปหน่อยหนึ่งนะครับการร้องเนี่ยดีมากเลยผสมความแข็งกับความหวานเอาไว้ได้ดีทำให้ร้องไม่ย้วยแล้วก็ไม่ดุเกินไปโพสต์ดูดีมากดูแพงดูแล้วสง่างามการเอื้อนเหมือนพี่ตั๊กบอกเอื้อนให้เร็วขึ้นนิดนึงเพราะเวลาเราเอื้อนช้าเนี่ยคอร์ดมันไปแล้วตัวโน้ตมันยังค้างอยู่มันก็เลยฟังดูบางทีมันเพี้ยนเพี้ยนไปบ้างแต่ว่าโดยรวมคือทิศทางที่น้องเป็นอยู่ดีอยู่แล้ว
ครับ
เพิ่มประสบการณ์แล้วก็อนาคตรุ่งแน่นอนนะครับ ส่วนน้องตุลเลยนะครับมีพลาดตอนขึ้นมานิดหนึ่งเซเซหน่อยโอ้โหแต่พอตั้งหลักเดินมาได้ปั๊บร้องนี่แบบโอ้น่ากลัวมากเสียงสมบูรณ์มากครับเรื่องของพลังเสียงเรื่องของเทคนิคบางทีตอนที่เราทำเสียงแตกเป็น distortion ก็ทำได้ดีตอนจบนี่ยิ่งแบบโอ้โหเด็ดขาดครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีทั้งคู่มีคำแนะนำทั้งคู่นะครับใครจะผ่านเข้าไปชุมพรหรือเลยช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย 7-Eleven โซเล็กซ์คลิกล็อก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตราแอสตาแซนทิน 4 มิลลิกรัม ผงซอสหอยนางรมตราทิพรส ห้างแว่นท็อปเจริญ กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน